ยกขึ้นก็ได้ โอ้ได้แล้วครับ เอาช้อนช้อน มาแล้ว ตักตักโอ้โห โทฟี่อีกแล้วครับ นั่นแหละสวยงามมากครับโทฟี่แล้วครับตัวนี้
เดี๋ยว ซื้อขนมที่ร้านค้าก่อนครับเป็นเสบียง โอ้โห
โอ้เช้าวันที่สองนะครับ เช้าวันที่สองหมอกลงเหมือนเดิมครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้ เช้าวันนี้ผมมาอยู่ที่แพปอสามต้นครับ อากาศดีมากครับเช้านี้ หมอกเลียบน้ำ เลียบริมผิวน้ำนะครับ เมื่อคืนผมเดินทางมาถึง ท่าท่าเรือชอปอนะครับประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วก็เข้ามาถึงนี่ ประมาณทุ่มครึ่งครับ นอนที่แพ เป็นเพื่อนสหายสายป่าครับ ตอนเช้านี้เดี๋ยว ลองไป ตีป่า ตรวจสอบหมายดูว่าที่ไหนมันจะ กัดดีนะครับช่วง วันนี้ยี่สิบเท่าไหร่ละ ยี่สิบหก กุมภานะครับ ยี่สิบหกกุมภา สองห้าหกสี่ครับลองดูครับ น้ำลงเยอะเลยครับประมาณ สามเมตรจากรอบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวสายๆน้องพงษ์จะพาไปตีปลาอีก เดี๋ยวเช้านี้ก็ข้างๆแพไปก่อนครับ โอเคครับไปดูกันครับ เมื่อกี้มีมีฮุบนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากประมาณสองกิโลครับ เช้าเช้ามันจะกัดดีหน่อย แต่ไม่รู้สายๆจะเป็นไงนะครับ เมื่อกี้ฮุบตรงแถวนี้แหละครับ ปลาขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อม มาลองดูครับ ตอนนี้ไต่พงมารอผมที่แพแล้วนะครับ แล้วรีบพายกลับไปเพื่อที่จะไปตีปลากับไต่พงครับ โอเคครับ สายนี้ผมมากับ ไต่พงนะครับ ไต่พงศิษย์ครูบาสิงห์ครับ เหมือนเดิมครับไต่คนเดิม วันนี้เราจะช่วงเช้าเราจะตี ปลาช่อนก่อนนะครับปลาช่อนเสร็จปุ๊บก็ จะไปตีชะโดแล้วก็เลาะๆดูปลาจิบนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไต่พงไม่เจอกันนานสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูผลงานตัวเองเป็นไงบ้างครับ
โห
ที่รอบที่แล้ว
เหมือนเดิมครับ
<laughs> รอบนี้เดี๋ยวผมให้ คันเบ็ดแล้วก็รอกให้ยืมนะครับรอบนี้ รับรองถ้ากัดนี่ไม่มีพลาดแน่นอน เราไปดูกันครับเป็นไงบ้าง บรรยากาศสวยมากเลยครับ
เอาละครับ
เนี่ยมันอยู่ตอเนี่ย ตอใกล้ๆเนี่ยตอเล็กเนี่ย ตีตี
พายเข้าไป
ไม่ต้องพายไม่ต้องพาย
ไม่ต้องพายนะครับ
ตีเลย
ไอช่อนครับใช่ไหมครับ
ใช่ เงียบเลย นี่ ซื้อขนมที่ร้านค้าก่อนครับเป็นเสบียง โอริโอ
เอาน้ำมันด้วยเหรอคะ
เอาเอาน้ำมันด้วย
เอากี่ลิตรเนี่ย
เต็มถัง
เต็มถังก็ห้าลิตร
นี่นะครับ
เบนซินนะพี่
<laughs> ก็เบนซินเนี่ย
<laughs> โดนโซล่า
โอ้บ้าเลย
เตรียมเสบียงเรียบร้อยครับ เอาไปอ่อยไตก่อนขนม ขนมเนี่ยเด็กชอบ
กินแล้วไม่เหมือนใคร
นะครับแม่ค้ากำลังเติมน้ำมันให้ครับ
เข้าไปดูดีกว่า เข้าไปดูกองสลาก
เอาแล้วตู้เนี่ย
ตู้
ก็คิดว่าต้องมีไอติมไง
ใช้แก๊สค่ะ
เอ้าเหรอใช้แก๊สครับ
ไม่ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
โอ้ตู้เย็นนี่ทำจาก
อ่ะแต่ตู้นู้นน่ะเป็นน้ำแข็งค่ะ
ใช้แก๊ส
ไอพี่ก็ไม่เอามาขาย
โอ้อันนี้เขาบอกมีเป็นน้ำแข็งด้วย
ได้นะ
อันนี้เป็นน้ำแข็งอะ
เย็นขนาดนี้
ใช้แก๊สอะ เพิ่งเคยรู้นะเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำแข็งเกาะเลยมีน้ำแข็งด้วย โอ้ ทันสมัยอะ
เล่นมีก่อนมาค่ะ
ยอดเลย
มีก่อนมา ไงใจ
ฮะอะไรนะครับ
ป่าคุยกันเนาะค่ะ
แปลด้วยดี นินทาผมปะเนี่ย
ไม่ได้นินทา
เอ๊ะจริงเปล่าแปลด้วยแปลด้วยโอ้
ฮะ
โดนสาวๆนินทาแล้วครับตัวนี้ <laughs> เราแปลไม่ออกครับภาษากะเหรี่ยงครับ
ภาษามอญค่ะ
เอาภาษามอญขอโทษทีครับ เขาบอกว่าสาวมอญสวยนะ จริงเปล่า เฮ้ย นู่นปลาขึ้นเร็ว
นะครับ โอ้โห มันจะกินแล้วไอตัวนั้นนะครับ
กินดิ กิน
ใช่กระสูบเหรอ
ใช่กระสูบแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นะครับแม่ค้าครับ
โอ้โห
ก็บอกว่าเอาห้าลิตรไม่ใช่มาไม่ใช่แล้ว
หนักอีกแล้ว หนักเลยน้ำนี่
มันจะล้นปะล่ะ
พอดีป่ะคะ
หกลิตรไหมทาง
เดี๋ยว
สี่
ไม่รู้
สี่เองมั้ง
จะไปถึงไหนเนี่ย
ไป
ไปทั่ว
โอเคครับเดี๋ยว
ทั่ว
ทั่วอาณาจักร
เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับ
มันมีน้ำมันพอขนาดนั้น
ไล่กวดจะไม่เอา ชะโดประมาณสามโลไล่กวดจะไม่เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ ชะโดหรือ ช่อนก็ไม่รู้ น่าจะชะโด ไม่เอา ไม่เอาเลย อืม อืม ติดหญ้า มาถึงแถวหน้าผานะครับ เอามาตบเด็กกันครับ ตบเด็กกัน ไม่กินครับไม่กิน ยกขึ้นก็ได้ โอ้ได้แล้วครับ เอาช้อนช้อน อืมวาง นั่นแหละจัดการเอง โอ้ ชะโดแน่ๆ ออกอย่างเดียวเลย โอ้ย กระสูบเนี่ยละมั้ง พันตออยู่ไอ้หนู
นะครับ
มันพันตออยู่
เบรกนะครับ
เบรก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  โอ้ยหลุดโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว วู้ โทฟี่โทฟี่ อ่ะปลดเลยครับ ตัวใหญ่ครับไซส์ได้เลย ระวังมือ ปล่อยก่อนเอาครีมหนีบ โอเคครับเดี๋ยวปลดให้น้องก่อน
อยู่นิ่งๆสิ จะได้ถ่ายรูป
จับปาก นั่นแหละสวยงามมากครับโทฟี่แล้วครับตัวนี้ โอเคตีต่อ
ล็อกดาวน์
มาแล้ว ตักตักโอ้โห โทฟี่อีกแล้วครับ โอ้บะเริ่มเทิมเลย
จริงไหมขอรับท่านคุณมันลือ
ปลด เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ถือไว้ ให้ อุ้ยอ่ะ
มันไม่ใช่โอ้โหตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่ดิ เก็บเก็บเดี๋ยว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 ใจเย็น เอาปลาออกก่อน จับดีๆนะ โอเคครับ ปลูกปลาก่อน อ่าโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยตัวใหญ่แค่ไหน ระวังหลุดนะ
สองโลครับ
โอ้โหครับ โอเคครับ
ห้วยปิล็อกกี้น้ำลดลงมากเลยครับ แห้ง เข้าไปหาหมู่บ้านปิล็อกกี้ต้อง กลายเป็นลำธารสายเล็กๆปกติ น้ำจะอยู่บนยอดไม้นู่นนะ มาวันนี้ปีนี้แห้งครับ เป็นทุ่งหญ้าเลย แรงมาก
หลุดไหม
หลุดครับ
โอ้ย ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กิน ไม่ติดไม่ติด มาแล้วเว้ยหลุดอีกแล้ว เท หาเอ้ย ในวันนี้มันมีแต่หลุดวะ หาย
อะไร
ปลาปลาปลา
ปะ ว้ายลูกชะโดนี่หว่านึกว่าชะโด กลับหัวกลับหัว ขนมอะไรครับ มามาเออขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะลาว
ไปที่สองหมอกลงเหมือนเดิมครับ ที่นี่อากาศดีตลอดปีเลยครับ ไก่ละไก่ครับ โอ้ยหมอกยามเช้านี่
อ๋อ นี่ไง